สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับคุณนะคะ แบบ random นะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนอย่าเอาไปซีเรียสกันนะคะออมก็ยังไม่รู้เนาะว่าหัวข้อมันจะเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าเราจะมารู้ไปพร้อมๆกัน เริ่มจากพลังงานหลักก่อนนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ พลังงานหลักของคุณคืออะไรที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ Four of Pentacles นะคะคุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันเนาะมันเป็นจังหวะที่คุณกลับมามี safe zone หรือว่ารักตัวเองหรือเปล่า นะคะ เป็นช่วงที่คุณต้องประหยัดเงิน อยากมีเงินเก็บ เก็บหอมรอมริบอะไรแบบนี้ไหมนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่แบบเฮ้ยเรารักตัวเองนะ เรามี safe zone นะช่วงนี้นะคะโอ้โห The Empress รักตัวเองจริงบางคนก็รักแม่มากเนาะนะคะ คุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวพฤษภด้วยก็เป็นไปได้นะคะ มันเป็นช่วงของการรักตัวเองเนาะการที่จะทำให้ชีวิตของเรา ได้เติมเต็มแบบมีคุณภาพสุดๆไปเลยนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตอะนะคะดูแล้วเหมือนกับรักตัวเองมากๆเลยในช่วงนี้แล้วก็ถ้าเกิดคุณมีแฟนมีคู่แล้วคุณก็จะรักแล้วก็หวงแหนคู่ของคุณมากๆเลยนะคะสำหรับไพ่นะคะไม่อย่างนั้นก็คือแบบ เหมือนกับอยู่กับคุณแม่แล้วก็ต้องดูแลคุณแม่เนาะ นะคะ แบบหรือไม่ก็คุณแม่หวงนะ แม่หวงแบบไข่ในหินเลยก็ได้นะคะ คนธาตุลมที่มาดูคลิปนี้นะ แม่หวงแบบไข่ในหินเลยนะคะ หรือว่ารักแม่มากนะ แต่ออมอยากจะทำนายว่าคุณรักตัวเองอะนะมันเป็นจังหวะชีวิตที่คุณกำลังมี safe zone แล้วก็เหมือนรักตัวเองมากๆนะคะ กำลังเฝ้าฟูมฟักให้ตัวเองแบบมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์นะคะ บางคนก็เพิ่งตั้งครรภ์แล้วก็เลยแบบกำลังดูแลตัวเองสุดๆไปเลยนะคะ ก็หวงท้องหวงไข่อะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ไหมอ่ะนะคะ ก็ 60%ขึ้นไปตรงไปต่อได้เลยนะคะ เอาล่ะดูซิว่าไพ่จะ random ความสัมพันธ์แบบไหนขึ้นมาให้ออมอ่านในวันนี้นะคะ ชาวธาตุลมเนาะ ไพ่จะ random อะไรอย่างไร Three of Pentacles นะคะ The Tower Ten of Pentacles Ace of Cups The Sun ใต้สำรับนะคะ Knight of Wands นะคะ พลังงานที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณเพิ่มเติมนะคะ มีชาววันอาทิตย์ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ แล้วก็โดดเด่นนะคะ ชาวธาตุดินด้วยเนาะมังกรพฤษภกันนะคะ random ในวันนี้เป็นของความสัมพันธ์ที่แบบ ดูทรงว่านะ เหมือนกับมันเป็นโอกาสที่เข้ามาแล้วตัวคุณเองนะคะ เหมือนกับว่าต้องการที่จะtake action นะคะ ให้ความสัมพันธ์มันประสบความสำเร็จอะ Knight of Wands เนี่ยมันเป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่แบบมีการ take action กันอยู่นะ ไม่ได้บล็อกปิดกั้นนะคะ ถ้าคุณบล็อกปิดกั้นก็จะไม่ใช่พลังงานตรงนี้นะ อันนี้มันเป็นพลังงานของคนที่แบบยัง take action ระหว่างกันนะ เข้าเข้าออกออกไปไปมามานะคะ มีการโปรยเสน่ห์หว่านเสน่ห์กันไปกันมา take action กันอยู่ในความสัมพันธ์นี้แหละ ความสัมพันธ์น่าจะเป็นรูปแบบของคนคุยนะคะ จากไพ่อะเป็นคนคุยเป็นที่ปรึกษา นะคะ แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าในบางเคสเนี่ยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ เช่นโป๊ะแตกปี๊ดแตกวีนแตกเกิดเหตุปุบปับฉับพลัน อยู่ดีๆก็ไปรู้เรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาก็ได้นะคะ เช่น อยู่ดีก็ไปรู้ว่าเขามีลูกแล้ว อยู่ดีๆเขาก็มาโป๊ะแตกว่าเราอ่ะมีลูกแล้ว หรืออยู่ดีๆนะคะ มีการ โป๊ะแตกว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้นมีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็ได้นะคะ จากความสัมพันธ์นะ แต่พวกคุณน่ะกลับรู้สึกผูกพันกันมากๆไงแสดงว่าต่อให้นะคะ มันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนาะ ก็ยังรู้สึกได้อะค่ะว่าเฮ้ยเราผูกพันกันผูกพันเพราะลูก ผูกพันเพราะว่าเราอยากมีลูกด้วยกัน หรือมีลูกแล้วอ่ะผูกพันเพราะว่ามันคิดถึงกันน่ะนะคะ มันเป็นคนในสังคม สิ่งแวดล้อมคนรอบข้างเดียวกัน ก็เลยทำให้นะคะออมความเชื่อพวกคุณ จะ อยากเห็นการประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้ บางเคสที่อยากมีลูกก็จะช่วงนี้ขยันทำงานทำการบ้านมากๆอะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบอยากได้ลูกผู้ชายอยากมีลูกหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะนะคะ โอเคนะ random ในวันนี้นะคะ เป็นพลังงานแบบที่ออมพูดไปนะคะ ไม่ได้บอกปิดกั้นแต่อย่างใดเนาะแต่น่าจะเคยเกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เนาะโป๊ะแตกปีแตกวินแตกเกิดเหตุปุบปับฉับพลัน แต่ว่าพวกคุณก็ดันเนาะ รักกันผูกพันกันนะคะ ถ้าเกิดมันไม่ใช่เป็นการโป๊ะแตกว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีลูกแล้ว หรือมีคู่มีครอบครัวแล้ว อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่า ไปโป๊ะแตกว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้น มีคนเข้ามาเพิ่มเติมอ่ะ ฝั่งคุณฝั่งเขานะคะ เอ๊ะมีคนใหม่ ๆ เข้ามาแทรกหรออะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็เป็นไปได้ โอเคค่ะ เรามาดูกันว่าในความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ในความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ King of Wands โอ้โห Queen of Wands มีไพ่คู่ขึ้นด้วยนะคะ King และ Queen of Wands นะคะ ก็ถือว่าเราผูกพันกันมาก ๆ มีอะไรคล้ายๆกันนะคะ มีความเป็นคู่เนาะ Ten of Wands Five of Wands Five of Pentacles ใต้สำรับ Wheel of Fortune นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง พลังงานบอกว่าถ้าพวกคุณทำงานหนักกันมากๆ เช่น คุณโฟกัสงาน เขาโฟกัสงาน ต่างคนต่างโฟกัสการพัฒนาตัวเอง เรื่องราวที่สำคัญในชีวิตในเชิงหน้าที่การงาน ต่อให้งานยุ่งงานเยอะแค่ไหน แต่พวกคุณจะยังรู้สึกโหยหากัน ก็แสดงว่าเขาเองก็คงจะรู้สึกว่ามันยุ่งวุ่นวายไปหมดเลยเนาะชีวิตเนี้ยความรับผิดชอบอะไรก็เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แต่ว่า ก็เหงาๆเหมือนกันเนาะช่วงที่เราแบบยุ่งวุ่นวายแล้วห่างกันแบบนี้นะคะ ก็เหงาๆก็รอช่วงเวลาที่แบบจะได้กลับมาหากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่ามีแรงดึงดูดกับคุณมากๆอะเนาะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะงานเยอะงานยุ่งมันมีความสับสนใจเข้ามาก็ได้ ความสับสนใจอาจจะเกิดจากการที่เขารู้สึกว่าบางทีก็ต่างคนต่าง ดูแบบ เก๊กกันไปเก๊กกันมาก็ได้ไง แบบมันดูมีอีโก้กันมันดูต่างคนต่างดูแบบ เขาเรียกว่าเก๊กกันไปเก๊กกันมานะแบบ เขาก็เลยอาจจะรู้สึกแบบสับสนใจได้เหมือนกันนะว่าเอ๊ะตกลงตัวชาวธาตุลมอ่ะคุณรู้สึกอะไรยังไงกันแน่เนาะอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าพวกคุณแบบ ไม่ได้แบบมีงานยุ่งนะสมมตินะไม่ได้มีใครในที่เนี้ยแบบมีงานยุ่งวุ่นวายอ่ะมันน่าจะเป็นความรู้สึกในเชิงที่เขารู้สึกมี passion หรือว่ามีแรงต้องการมีแรงปรารถนานะคะมีแรงดึงดูดมากๆอะไรเงี้ยแล้วซึ่งความรู้สึกที่มันมีมากมายจนเกินไปนั้นอาจจะทำให้เขาสับสนใจได้แล้วก็จนกระทั่งรู้สึกว่าเขาอาจจะต้องรักษาระยะหรือเว้นระยะสักหน่อยแล้วมั้งนะคะเพราะว่ามัน รู้สึกเยอะเกินไปอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง แต่ที่แน่ๆนะภาพรวมๆคือความรับผิดชอบหน้าที่การงานทั้งหลายแหละมันเป็นตัวดันให้เขารู้สึกว่าเราอ่ะมันมีช่องว่างห่างกันอยู่ค่ะ เขารู้สึกยังไงกับลมอีก คิดถึงเนาะมันเป็นพลังงานโหยหาเอาว่านะ คิดถึงโหยหา แต่ก็ รู้สึกแบบไม่อยากคิดถึงคุณเยอะเกินไปเอามองว่าเขาพยายามเบรกความคิดถึงของตัวเองเพื่อให้เขาได้มีพื้นที่ในการที่เขาจะ โอเคแบบไปใส่ใจเรื่องของตัวเองหรือว่าได้มีพื้นที่ให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเขายังมีความสุขอยู่ได้โดยไม่มีคุณนะอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าเขาค่อนข้างรู้สึกคิดถึงโหยหาคุณนะ จนเขาต้องแบบเพลาๆตัวเองอ่ะต้องชะลอตัวเองต้องเพลาๆตัวเองลง ไม่อยากติดคุณเยอะเกินไปเขาก็จะได้แบบ ไปหาความสุขใส่ตัวตามประสาเขาบ้างในช่วงที่พวกคุณนั้น นะคะแบบไปทำงานกันเยอะแยะยุ่งงานกันมากมายหรือว่าในช่วงที่คุณกับเขาอาจจะมีความเก๊กๆอะไรกันบ้างอยู่อะไรเงี้ย เขารู้สึกยังไงกับลมอีก คือมันเหมือนกับว่ามันอยากพูดมันอยากคุยนะคะ แต่ก็ทำได้แค่รู้สึกแบบนั้นอยู่ในใจ นะคะ เพราะว่ามันต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องไง เช่นต้องเอาการเอางานมาก่อน หรือสิ่งที่ถูกต้องคืออย่างที่บอกฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีแฟนอยู่แล้ว ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีลูกเต้าเหล่ากออยู่แล้ว เขาก็เหมือนกับจำเป็นต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องอ่ะ นะคะ โดยการที่อยากคุยแค่ไหนก็ต้องแบบซุ่มๆเงียบๆไว้ก่อนช่วงนี้นะคะทำงานก่อน หาเงินก่อนนะคะ หรือว่าแบบ ถ้าเกิดว่า มันมีการปันใจกันเขาก็จะต้องแบบพยายามเยียวยาตัวเองอะไรเงี้ยคุณปันใจ หรือว่าเขาปันใจนะคะเขาก็ต้องเยียวยาสถานการณ์เยียวยาตัวเองระหว่างคุณกับเขาอะไรเงี้ย แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปล่ะ เขาจะทำยังไงกับลม Nine of Pentacles Knight of Cups Seven of Pentacles Three of Swords Two of Wands Seven of Swords เขาจะทำอย่างไรเหรอ คือ เขาก็อาจจะแบบ หลบหน้าหลบตาในบางเคสนะ เพราะว่า เขารู้ว่า ช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างต้องสมมติอย่างที่อมบอกอะเรื่องงานเรื่องเงินมันสำคัญมากๆไหมอะ แล้วเขาก็รู้ค่ะว่าไอ้ช่วงที่เรารอเวลาที่จะได้กลับมาหากันหรือว่าไอ้รอเวลาที่จะดูกันไปว่า ไอ้ความสัมพันธ์ที่มันดูเหมือนกับจะปล่อยกันไปเนี่ยมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนกับจะใช้วิธีแบบ อาจจะหลบหน้าหลบตาบ้างนะคะ เอางี้ดีกว่าคือเคสที่หลบหน้าหลบตามันจะเกิดจากการที่เขาต้องการอิสระ ในการที่จะไปทำมาหากินหรือเขารู้สึกว่าเขายังมีเงินไม่พอหรือเขายังไม่มั่นคงมากพอในการที่จะมาปฏิสัมพันธ์ความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองยังมีไม่มากพอตัวเองยังต้องการเงินกว่านี้ตัวเองยังต้องการอิสระ อย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากให้คุณเจ็บหรือไม่อยากทำให้ความสัมพันธ์ไม่ดีเขาก็จะหลบหน้าหลบตาเฟดๆออกไปนะคะแล้วก็แบบส่องส่องมองมองดูหมอเช็คไพ่หรือว่าแบบคอยสอดส่องมองดูคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยถ้ามันเป็นรักสามเศร้าเราสามคนก็เป็นไปได้ที่เขาจะหลบหน้าหลบตาเช่นเขามีแฟนของเขาแล้วเขามีคนของเขาอยู่ หรือคุณน่ะมีคนของคุณอยู่หรืออะไรสักอย่างนึงอ่ะเขาก็จะรู้สึกเจ็บหรือว่าไม่อยากให้คุณเจ็บหรือไม่อยากให้มันมีปัญหานะคะก็เลยจะดูเขาแบบ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยรักษาระยะแล้วก็ได้แต่ส่องส่องมองมองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้สมมติถ้ามันไม่ใช่ทุกกรณีที่อมพูดไป นะคะเอาว่าก็เป็นไปได้ที่พวกคุณนั้นแบบ อยู่ในระหว่างการสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าเป็นรักทางไกลก็ได้ไง นะคะเขาก็อาจจะจำเป็นต้องเว้นระยะนะคะเพื่อให้คุณกับเขาได้รู้สึกอิสระ นะคะ แบบไม่มาตามคุมมากนัก ไม่มาตามแจมากนัก ไม่มาแบบอะไรเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่ออะไรเพื่อให้คุณกับเขาแบบได้เว้นระยะได้รู้สึกว่าต่างคนต่างได้พักเหนื่อยตามสไตล์ตัวเองก็ได้ไงกรณีถ้าคุณกับเขาแบบรักอิสระมากๆอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเราก็เว้นระยะให้เราแบบ ไปพักผ่อนตามสไตล์นะคะแล้วก็ เหมือนกับจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลกันนะคะ ใครมีปัญหาอะไรในชีวิตก็แก้กันไปใครมีปัญหาสุขภาพ อะไรก็ดูแลกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะไม่ได้ ลงเข้ามาแบบ ยุ่งวุ่นวายมากอะไรเงี้ยคืออาจจะเป็นกรณีที่คุณกับเขาอะความสัมพันธ์ มันไม่ได้เป็นอะไรกันเนี่ยมันเป็น friend with benefit มันเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะรู้สึกว่า ก็จะไปยุ่งมากก็มันก็คงไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยได้แต่แบบเก็บซ่อนความรู้สึกคิดถึงอะไรคุณไว้ข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบ แค่แอบมาส่องดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไหนดูซิว่าแล้ว ตัวชาวธาตุลมจะทำยังไงกับเขาหรอ พลังงานฝั่งคุณน่ะจะทำยังไงกับเขา คุณจะทำยังไงกับเขา มีไพ่ชาวกันย์เมถุนวันพุธชาวพฤษภขึ้นมานะคะคุณจะทำยังไง คุณก็จะทำในสิ่งที่มันควรต้องทำตามหน้าที่บางอย่าง เรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องผลประโยชน์การเงินนะคะการเป็นที่ปรึกษาการเป็นเจ้านายกับลูกน้องการเป็นคนในองค์กรร่วมกันเอาว่าคุณอ่ะก็จะปฏิสัมพันธ์กับเขาในทิศทางที่มันควรจะเป็นเหมือนคุณสามารถที่จะ adapt ได้นะคะ อารมณ์เหมือนคุณสามารถเป็นอะไรก็ได้อะในชีวิตเขาอะ ได้หมดอะคุณเรียนรู้อยู่เป็นอะแต่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมไง เป็นสิ่งที่เหมาะสมนะคะกับสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการดิวกันเป็นช้อยนะคะหรือว่าจะดิวกันด้วยเรื่องอะไรก็ตามนะเป็นสิ่งที่เหมาะสมตามเหตุตามผลตามปัจจัยที่พวกคุณ ข้องเกี่ยวกันนะคะ แล้วอย่างนี้ทิศทางแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้าง ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ล่ะจะเป็นอย่างไรทิศทางแนวโน้ม ทิศทางแนวโน้ม Temperance มีไพ่ชาวธนูชาวเมษนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าไม่ได้เป็นความรักจ๋าๆสักเท่าไหร่เนาะผมว่าอารมณ์มันเหมือนกับ เฮ้ยมันอาจจะมีเรื่องอีโก้เข้ามานะคะเรื่องอีโก้เรื่องทิฐิมานะเรื่องภาพลักษณ์ทางสังคมหรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่ทำให้พวกคุณน่ะคือค่อนข้างที่จะแบบ soft นะ slow motion คือไม่ได้อะไรมาก นะคะก็แค่ว่าอยู่ในจุดที่ตัวเองสบายใจแล้วก็แบบส่งข่าวถึงกันบ้างคุยกันบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะแบบคุยเรื่องงานคุยเรื่องอะไรที่แบบมันดูจริงจังสักหน่อยอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีอีกเคสหนึ่งที่ออมมองเห็นว่าพวกคุณอาจจะดูคุยกันน้อยจริงๆคุยกันน้อยเนื่องจาก สมมตินะมีเหตุการณ์โป๊แตกปีแตกวีนแตกใช่ไหมแล้วมันก็แค่ไปไปมามากันมันไม่ได้มายุ่งวุ่นวายอะไรกันเยอะอะไรเงี้ยเพียงแต่ความรู้สึกที่มันมีต่อกันมันยังมีอยู่มันยังคิดถึงอะไรเงี้ย ถ้าเคสลักษณะแบบนั้นเอาว่ามันก็จะค่อนข้างนิ่งนะ จะค่อนข้างนิ่งแล้วก็อยู่ในจุดที่แบบ สบายใจต่างคนต่างอยู่ในจุดที่สบายใจที่เป็นของตัวเองโดยที่แบบไม่ได้มาล้ำเส้นอะไรกันมากอะเพียงแต่ว่าการสื่อสารมันอาจจะสื่อสารกันน้อยนะคะแบบไม่ค่อยได้คุยกันเยอะมากมายสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยนึกจะคุยก็โผล่มาคุยทีนึงแล้วก็เงียบหายไปแบบออกแนวมามาหายหายอะไรเงี้ยเป็นไปได้นะคะรักษาระยะอะไรเงี้ย แค่ควบคุมกันไปป้วนเปี้ยนนะ นะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์หน่อยละกันเนาะก็เดี๋ยววันที่ 12 พฤศจิกายน 2025 นะคะเราจะมีการจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะคนโสดก็จุดเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักนะคะมีคู่มีแฟนปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะพุทธคุณสายขาวก็ไม่ต้องกังวลจะมีอะไรเข้าตัวไม่มีนะคะแน่ๆแต่ผลลัพธ์ได้ไม่เกินกรรมนะคะได้ไม่เกินบุญธรรมกรรมแต่งของตัวคุณเป็นการเสริมเป็นการหนุนเนาะก็222อาจารย์จะจุดเทียนทำพิธีให้พวกเรานะคะรายละเอียดใต้คลิปนี้เลยใครสนใจก็กดเข้าไปดูก่อนได้นะคะ12 พฤศจิกาจะจุดแล้วนะคะวันนี้ออมลาไปก่อนนะธาตุลมบ๊ายบาย